ค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับคุณนภดลรัตนวราหะค่ะจากบริษัท บี.กริม เพาเวอร์ จำกัดนะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะเราก็จะได้ร่วมพูดคุยกับท่านกันด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอยากให้ท่านฝากถึงประเด็นสำคัญที่น่าจับตามองค่ะในยุคนี้เลยนะคะกับงาน CDIC ค่ะ
อ๋อ ก็ คืองาน CDIC ก็เป็นเป็นงานที่จัดมายาวนานนะฮะ แล้วก็มีการพัฒนาตลอด คือคือเห็นเห็นการพัฒนาอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรก็ตาม อย่างช่วงที่ผ่านมามีเรื่องของโควิด เรื่องอะไร ก็จัดเป็นออนไลน์ นี่ก็เอ่อโดยส่วนตัวแล้วก็สนิทกับทางอาจารย์ปัญญานะ
ค่ะ
นี่ก็เอ่อมีเขาเรียกว่าอะไร มีความทันสมัยอยู่ตลอดนะ จริงๆแล้วงานด้านนี้ต้องต้อง research ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เอ่อไม่งั้นไม่งั้นวิธีการเอ่อที่เราจะมาแก้ปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยมันมันมันคงไม่น่าสนใจ
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะครับ
ค่ะแล้วในงานวันนี้เนี่ยได้ร่วมหัวข้อเสวนากันไปมีอะไรที่อยากจะฝากกับท่านผู้ชมไหมคะในยุคนี้
อ่าก็ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยที่เป็นอ่าอยู่ในหน่วยงาน ซี ไอ ไอ นะฮะก็อยากให้ปฏิบัติตามพรบความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์นะฮะอันนี้จริงๆแล้วเป็นประโยชน์นะฮะไม่อย่าเพิ่งไปคิดเรื่องของงบประมาณนะฮะเราสามารถทำได้ในในงบประมาณที่ที่จำกัดนะแล้วก็มันจะเป็นส่วนคือเราเราเห็นว่านอกจากเราเราจะดำเนินธุรกิจด้วยความมั่นคงปลอดภัยแล้วเนี่ยเวลาเราไปทำธุรกิจในในต่างประเทศ
ค่ะ
เขา request เรื่องนี้เลยครับ
อืมค่ะได้ค่ะขอบคุณท่านมากเลยนะคะที่มาร่วมงานกันขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ครับ ครับ ยินดีครับ